วันนี้ผมมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นตั้ง1คน แล้วไงต่อ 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 โอเค มาเข้าเรื่องวิดีโอคลิปกันเลยดีกว่าครับทุกคน วันนี้นะฮะ คุณจะไม่มีเหมือนกันนั้นก็ต้องเข้มแข็ง ไม่งั้นเขาก็ต้องไม่มี โอเค ผมจะทำเป็นตัวละครใน AI นะฮะ สวัสดีทุกคนทุกท่าน วันนี้คุณต้องการเล่นเกมหรือไม่อ้าวกองกูโต ไอเชียเอ้ย ไม่มีกองดีๆเลยหรือไง เอาเป็นทรายฝักบัวได้ไหม โอ้เชี่ย ทรายฝักบัวคลิปวิดีโอกูโคตรรัว มาจะมาสินจ้ะโอเคทุกคนน่าจะเห็นผมนะฮะ นี่ทุกคนเห็นแล้วละ โอเควิดีโอคือเข้าเรื่องเลยคุณจะเลือกตัวละครอะไร นะฮะระหว่าง นักล่ามังกรตัวอ้วน เชี่ยอะไรวะเนี่ย เนี่ยฆ่าแก ไอ้นรกเหี้ย ไอ้แกไป ตัวละครที่สอง RPG Man โอ้ยตั้งชื่อโคตรเหี้ยเลย โอ้โห บทกูเทพไม่มีโอเค กูจะฆ่ามึงทุกคน คุณเลือกได้แค่2ตัวละครเท่านั้นแล้วคุณจะเก๊กเสียงน้ำเพื่อ ตัวละครที่3โอเค ฉันจะตามหาแกฉันจะฆ่าแก อาตาก็ โอเคนี่แหละตัวละครที่3ของเรา คุณเลือกได้แค่3ตัวละครเท่านั้น เพื่อไปสู้กับบอสใหญ่บอสตัวนี้จะใช้ฉี่ของมันในการยิงออกมา นี่ เราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานแล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานแล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เพลงชื่ออะไรวะเนี่ยอยู่มา8 ปีไม่เห็นทำจริงเลย โอ้เลี่ยงคุกเลี่ยงคุกไม่ไม่ไม่ผมจะไม่อยู่ในคุกเด็ดขาดไม่ เด็กที่ไม่เกิน18ไม่สามารถติดคุกได้โอ้โหแล้วกล้องกูเป็นอะไรอีกแล้วเนี่ยกูอดนอนมากกว่า30 ชั่วโมงครูสั่งการบ้าน 2-3 หน้าไอเชี่ยกูปวดหัวชิบหาย จอด หยอด เยอะนึกว่าจะมีฝุ่นขนาดมารีวิวอาหาร บัตเตอร์เนยนะฮะนี่เป็นเนยราคาถูก ชิ้นต่อไป โฟมล้างหน้าราคาถูก ชิ้นต่อไป ขี้ราคาถูกชิ้นต่อไปเยี่ยวราคาถูกชิ้นต่อไปสบู่ตาเยี่ยวถ้วยทองมองดูคนอื่นแล้วแพ้วพราวตาแนวแต๋วจะหายแล้ว I am to do the boy กูปวดขี้ เอาไงต่อดี ต้องทำคางให้แหลม นี่คางตือ โอ้ยไอ้วัง มึงทำอะไรกับวิดีโอกู มึงเป็นเฮาอะไร ชิบหายละ แตวตะเรวแนวแนวตะเรวแนวแตวแตวตะเรวแนวแตว ตะเรวแนวแนวแตว ดูความสามารถพิเศษของผมนะท่านผู้ชมรู้ ท่านผู้ชมดูนะฮะ ไอ้วัง มึงพาเพื่อนมึงมาติดตามด้วยสิ ถ้ามึงไม่ทำ กูจะฆ่ามึงไอ้วัง สำหรับวังเป็นเพื่อนของผมเองนะเพื่อนไม่ค่อยสนิทหรอกดึงกางเกงผมผมไม่ใส่เกงในแล้วมันก็ดึงกางเกงผมผมจะประจานมันมันติดตามช่องผมแปลว่าหายกัน นี่คือความสามารถพิเศษของผม คุณจะเก๊กเสียงทำเพื่ออะไรเนี่ยวิดีโออะไรก็ไม่รู้นะฮะ กำลังจะจบวิดีโอแล้วเพราะคุณต้องทำวิดีโอยาว โอเคท่านผู้ชมทุกคนนะฮะ อยากให้ผมทำอะไรผมจะเล่นเกมแล้ว วิดีโอหน้าจะเป็นการเล่นเกมแหละทุกคนเพราะโทรศัพท์ผมไม่เอื้ออำนวยผมเลยต้อง โทรศัพท์คนอื่น โอเคจบวิดีโอแล้ว นะฮะทุกคนเหมือนวิดีโอส่งครูยังไงก็ไม่รู้อะ จบวิดีโอแล้ว เดดีเดดีเดดีเด ให้ทายนี่คืออะไร ผมใช้ซัมซุง เราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีก